เอ้ย เกือบแล้ว มีมอไซค์ พาเที่ยวอย่างเงี้ยค่อยยังชั่วหนะครับผม สงสัยมาปีหน้าต้องหารถเช่าแล้ว มอไซค์เช่ามีไหมในแถวนี้
น่าไม่รู้อ่ะพี่ แต่ปีนี้เอามอไซค์มา3 คันพังไปคันหนึ่งละ
เอ้าทำไมอ่ะ
ขับ ออกงานอย่างเงี้ยคันหนึ่งอ่ะพังไปละ
โอ้ นี่ครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูเครื่องปั่นเขาก่อนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวดูเครื่องปั่นก่อน125ครับ สุดๆทั้งนั้น โอ้ เริ่มจะปล่อยเสียงแล้วครับ สวัสดีครับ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 อ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาลิงก์ไว้ แต่ซ่อนหน่อย
โอ้อาจารย์นักดนตรีมาแล้วดินี่
มันซ่อนมันก็ซับเป็นหัวโฟน
โบ๊ท boss 18เป็นตู้ส่วนอะไรครับอาจารย์นี่
เป็นชื่อรุ่นนี้เลยครับ
ครับ
ชื่อรุ่นนี้เลยครับ boss 48ครับ
มันเป็นเทอร์โบไหมหรือเป็นอะไร
เป็นเหมือนบีวีครับแต่หน้าหักเหมือนเทอร์โบครับ
อ๋อ
หน้าหักเหมือน
เป็นลูกผสมทั้งนั้น
ใช่ครับ
อันนี้ของช่างอะไรครับผม
ของผมนะครับโรงงานแล้วครับโรงงานแล้วครับ
ของตัวเองเลย อ๋อทำใบเท่าไหร่ครับขาย
ครับ ไอ งานประมาณนี้บอยละ3,000ครับ
ใบละ 3,000
ครับถ้าพร้อมตะแกรงขอบเหล็ก
อ่ะถ้า
ตัวท็อป3,800ครับ
3,800
ครับ
อันนี้18 นิ้วเนาะ
18 นิ้วครับ18 นิ้วทั้งเส้นหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า
อันนี้รุ่นเก่าของอาจารย์เนาะตัวล่าง
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ที่ไปเจอกันที่แพร่จำได้ครับ
อันนี้ใส่ดอกของอะไรครับอาจารย์
ไอ PA18 ครับทั้งเส้นเลย
PA 18ทั้งเซ็ตเสียงกลางล่ะ
กลางเป็น 15 นิ้ว KA22 ครับ แหลมเป็นคอม50
ของ50ครับผม เดี๋ยวดูครับ power ก็จะมีของ TDK แล้วก็ SAE ครับ ใช่ว่าใกล้เวลาที่จะทำการแห่แล้วดิน
ครับใกล้ใกล้แล้วครับ ออกเที่ยงครับ
ออกเที่ยงเนาะ แล้วก็จะมี Microtic และ MK Len นะครับมาแจม เดี๋ยวไปดูทางนู้น แดดเริ่มร้อนแล้วครับ เหลืออีกหลายล้อเลยนะครับ ไม่รู้จะถ่ายทันถ่ายครบไหมนะครับ สำหรับรายละเอียดนะฮะ เพราะบางทีถ้าเขาแห่แล้วเราไม่มีเวลาได้คุยกันกับเขานะฮะ TDK MA 9600 3แท่นนะครับ เอ้ย2แท่นนะครับแล้วก็มี TDK MA 8400แล้วก็มี CN Audio ด้วย1นอกนั้นก็จะเป็น SAE TX 3600 6แท่นนะครับ ครอสก็จะมีของ ATS แล้วก็จะมีของ Marani ครับผมควบคู่กัน นะฮะ System ครับ เคยเจอกันที่แพร่ครับจังหวัดแพร่ครับตอนที่ไปงาน demo นะ แจ๋วครับ
สนุกเหลือใจ ที่บ้านลูกกัน มองที่ที่ นั้นเหมือนดังควาน ตัวฉันนั้น โอดลอยตามโลก อา จากกันชา
ก็คือตู้มันจะ BV ก็ไม่ BV ครับ จะเทอร์โบก็ไม่เทอร์โบครับ มันก็จะเป็นลูกผสมครับ อันนี้แถวล่างก็จะเป็นตู้เก่าของเขาครับ
หัวใจ
เริ่มเล่นสงกรานต์กันแล้วครับตอนนี้
ยังติด หลุดกระเด็น ออกจากตัว ร่างกาย สั่นระรัว หมุนไปทั่ว รอบตัวเรา หัวใจ คุณอาจจะว่า ทุกคนอาจตาย ได้เพราะมัน นี่แหละ คือโทษมหา คนนี้ที่ทำโทษเจ้ากันชา กันชา
อ๋อนี่คือเตรียมที่จะลากออกไปแล้ว ลากออกบนถนนครับ
นะลูกนะโอนนะ
เดินหน้าไปอีก
รถยกยกเยอะนะ รถยกเยอะนะ เอาละ เอาก้อยออกมา
ลากไปแล้วครับลากครับนี่รถลากของแท้ HD เอาไหมเอาไหมเอาไหมเย่เอาออกก็ได้ครับนี่เอาไหม มาดูครับ อันนี้แค่เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับ นี่
เอา ถอยข้างขวาหน่อยถอยซ้ายถอยซ้ายมาถอยซ้ายมา เอาตรงก่อน ถอยซ้ายเลย ซ้ายมาซ้ายเลย ต้องงานกูใจมันต้องกูใจมัน ต้องใจครับ เอาเลยไปบ้า
เอา เอ้ย เอ้ย
บอลเครื่องปั่นเครื่องปั่นเดี๋ยวนะลองปั่นลองปั่น
สายไฟ
ถอยครับซ้ายหมดเลย ถอยแล้วครับซ้ายหมดเลย แตะแตะไปล้อครับไป
นี่ครับเสน่ห์ของ แห่ไม้ค้ำโพธิ์อยู่ตรงนี้ครับ นอกจากเครื่องเสียงเนี่ยคือความสามัคคีครับ ขบวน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  นี่ เอาหมุนกลับมาขึ้นหมุนกลับมาขึ้นกลับมาขึ้นกลับมาขึ้น นี่ครับมนต์เสน่ห์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูล้ออื่นกันต่อครับผม